ใกล้เด้
โอ้
เออ
พี่น้องย่างมาขอความช่วยเหลือจากแต่งคลิปมาพี่
โดย
อืม
ได้เฮ็ดจังได๋จังจังอันฮู้ว่าเฮามาอยู่บ้านเทิมใหญ่นี่คือ
เออ
อ๋อ
อ่า
น้องมาเอาเมียอยู่บ้านเทิมใหญ่
มาเอาเมียอยู่บ้านเทิมใหญ่
โดย
แต่ว่าจุดประสงค์อยากให้ซอยหลักๆนี่ส่วนใดอ่ะ ส่วนแบบ
ซอยที่ให้พออยู่พอกินนี่แหละ
ช่วย ช่วยผู้อยู่ผู้กิน
โดย
ทำน้ำจำปานี่บ่
โดยแบบเฮือนซ่าน
ว่าจังไดนะ
ว่าให้อ้ายไปซอยเฮือนน้องได้บ่ เฮือนน้องทุกข์ยาก
ซอยซอยแบบใดน่ะ
หึ
ซอยแบบใดเดี๋ยวพี่นั่งอยู่ก่อน
อยากให้
อืมเอา
อยากให้อ้ายไปเบิ่งอันน่ะเฮือนน้องอะ
อืม บ้านบ้านบ้าน
บ้านกินจิบ
แห่งจิ๊บอยู่ไส
ทางตรงนี้
ไม่ใช่คือบ้านแห่งจิ๊บ
ปูนอยู่ปูนเด้ ทางบ้านกันจิตกับทางไปบ้านนุบอ ไตตอนตะโดนได้รู้ ตอนไปทาง
ครับนี่ครับ กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เบิดสุผู้สู่คน เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศตำรวจการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะ มาพี่น้องมาในคลิปนี้ก็มาแปลกแหน่จักหน่อยพี่น้อง มีทางอันนะ อ้ายเพิ่นนำมาขอความช่วยเหลือ ถึงเฮือนน้องกึเลยพี่น้องเนาะ ก็ สิถามความเป็นมาของเพิ่นน่ะพี่น้องว่า เป็นจังใดมาจังใดเนาะถึงมาฮอดพี่นะพี่น้องเว้ย จากบ้านแกงจิบก็ถือว่าใกล้เติบอยู่เนาะ
บ้านแก้งจิบ
บ้านคุมจิตบ้านเงิน
ไปพี่น้องที่เพิ่นได้ได้
โอ้พุ่นบ่ เออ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 
สบายดี
อ่าอัน ครอบครัวนี่เจ้าอยู่จักคน
สามคน
สามคน
โดย
พ่อแม่ลูก
แม่
แม่
โดยพ่อเสียแล้ว
อืมสามคนก็ไปแน่น่ะ
กับเอื้อยน้อง
เอื้อยน้อง
โดย
มีมีน้องน้องจักคน
น้อง คนหนึ่งผู้หญิง แล้วก็เอื้อยเอาผัวแล้ว
และให้ซอยแบบได้น่ะ
ให้อ้ายไปเบิ่งเรือนน้องนะทุกข์ยากหั้นนะ
อืม
ทุกข์ยากแหล้วเนาะ รถรางบ่มีเนาะ
ไปหน้าตาตรงเขาน้ำจำปาด้วยค่ะ
นาก็บ่ได้หลาย
อืม แล้วแล้วข้าวน้ำนี่กุ้มกินบ่หรือว่าแบบใด
บ่กุ้มเลยอ้าย
บ่กุ้ม
โดย
อืม
แต่ละปีได้จักชอบเฮ็ดนาน่ะ
แต่ละปีบ่
แม่น
แต่ละปีก็บางทีก็ได้ซาว
เอ
นาเจ็ดไร่
อ๋อ
อ เชื่อ
มันบ่กุ้มกินกุ้มอยู่
เชื่อง่ายๆมีอยู่แต่บ่หลายเนาะ
โดย
เออก็ถือว่าน้ำบ่หลายก็ได้ชาติสอบก็ถือว่าเป็นข้าวงามอยู่เนาะ
โดย
อื
อืมเพียงแต่ว่าพื้นที่บ่กว้างเนาะ
ม
โดย
อืมแล้วพอถามชื่อเจ้าชื่อไว้เลย
ซื้อใบ ใบ
ใบ
โดย
เอ่ออายุจักปีแล้ว
ประมาณ ประมาณสามสิบ <laughs> อ่าประมาณนี้แหละ
ประมาณเอาเนาะ อ่าก็สิได้นั่นแหละเนาะเป็น
อืม
โดย
ออตูนเนาะเบิ่งเนาะประมาณนั้น
เลย ก็ ประมาณนี้แหละ
อืม แล้วเอ็นที่มานี่นี่มาแบบใดแบบมีคนแนะนำมาหรือว่าแบบใด
บ่มาตัวเอง
มาด้วยตัวเอง
โดยย่างมาแต่บ้าน
ป่า
ยากมาก
โดย
โอ้
โอ้เหมือนใกล้ได้ <laughs> อ่า
โอ้ พี่น้องยากมากของความช่วยเหลือจากแก่งคลิปมาพี่
โดย
อืม
ได้เฮ็ดจังได๋จังจังอันฮู้ว่าเฮามาอยู่บ้านเทิมใหญ่นี่คือ
เออ
อ๋อ
อ่า
น้องมาเอาเมียอยู่บ้านเทิมใหญ่
มาเอาเมียอยู่บ้านเทิมใหญ่
โดย
เออ
นะ
พอทางอ้ายนี่มีครอบมีครัวแล้ว
โดย
อ่าแต่ว่าอยู่อยู่อยู่บ้านแก้งจิบนี่เป็นบ้านเจ้าเอง
โดย
มีมีแม่บ่อยู่พุ่นน่ะ
มี
แม่หนึ่งคน
โดย
ทั้งพ่อน่ะเสียแล้ว
โดย
และเอื้อยเด้ซะ
เอื้อยบ่
แม่น
ไปพังไทย
เอื้อยน่ะข้ามไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทย
โดย
เว้าง่ายๆนะตอนนี้นี่แม่นแม่บ่อยู่เฮือนนะตอนนี้
โดย
ผู้เดียวแล้วนะ
เขาคอย
อ๋อกับเจ้าหั่น
โดย
เอาเจ้าบ่ได้มาอยู่เฮือนเมียบ่
บ่ตอนนั้นเรามาสู่
อ๋อ
มาสู่แล้วบัดนี้ อยู่แล้วบัดนี้ไปอยู่เรือนเองนะ
อ่าไปอยู่เฮือนแม่เอาเมียเมื่ออยู่เฮือนแม่
แม่ แม่น
เออ
แม่อยู่ผู้เดียว นะ
อ่าอ่าแม่อยู่ผู้เดียวก็เลยตั้งเจ้านี่เมื่ออยู่นำ
โดย
อืม
อืมมีลูกมีเต้าแล้วบ่
มีแล้ว
มีแล้วลูกจักคนน่ะ
ผู้หนึ่ง
คนหนึ่ง
แม่นอยู่นำแม่เฒ่าเขาเอามาที่เด้
อื ม
บ่ได้อยู่นำเฮา
อ๋อ คือเลิกกันเนาะ ว่าด้วยจ้ะบ่เลิก
บ่ได้เลิก แม่น
ที่ว่าง่ายๆก็ให้แม่เฒ่าอัน
ดูแลเขา
ดูแลเบิ่งแยงหลานนะ
อื
ถ้าเราบ่กุมกินกุมอยู่นะ
ม อ๋อ
อ่า
นะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เนาะ นึกว่าญาติพี่น้องกึเลย
อืม
เห็นแรกๆคิดว่าเพิ่นมาแต่ทั้งบ้านใกล้เฮือนเคียงใกล้ๆนี่พี่น้องเว้ย
รถไถก็บ่มีรถจักรก็บ่มีนะ
อื
แล้วให้อ้ายไปเบิ่ง
ม
เรือนชานเราอยู่นะ
อืมเฮือนหลังใหญ่อยู่จ้ะบ่ ทำบ่เฮือนกึนี่
เรือนก็ บ่ได้ใหญ่แหละ เรือนพ่อเรือนแม่เนาะมันก็เก่าแล้วแหละ
อืม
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 ฝาแถบก็ไปหมดแล้ว
พาพา
ทางกระต่าย
พา
พาไปแถบ
พากระแตบ
ผักกระเตียบ
โดย
พาบ้านนี่บ่
ผานั่นบ่ผากระจาดนี่
โดย
เออ
บ่
อืม
โดย
เออเว้ยเนาะ
อืม
คักแน่ดีใช่
อืม
เจ็บแขวแมงแขวก็ไปหมดแล้ว
เออ
อ้าว
ไผเจ็บเกี่ยวแมงน่ะ
พอหน่อยนี่แหละ
บ่
ออกไปหมดแล้ว
แม่นบ่ทางหน้านั่นน่ะ
โดยแม่น
เอายิ้มมึงด้วย เออ
เออแต่พ่อใหญ่ยังบ่มาอยู่เป็นอันเดียวกันเด้นี่
โอ้ฝาแฝดโดนแล้วเจ้า
เอ่อเขาเท่ากับว่าอยู่ในเฮือนนี่มีเจ้ากับแม่เนาะ
โดย
และน้องนี่น้องผู้หญิงที่ว่าไปอยู่ไส
ไปอยู่ไทยก็ไปเฮ็ดงาน
อื
อ๋อน้องผู้หญิงไปอยู่ไทย
ม
โดย
อืม
ทั้งเบิดทั้งมวลน่ะถามเนี่ยว่ามันเจ้ามีไอ้เอ้ยน้องจักคนน่ะอยู่ในในเฮือนน่ะ
บก สามคน
สามคนหนึ่งมีเจ้านี่
โดย คอยคอยนี่เป็นผู้ชายผู้หนึ่ง
อ่าอ่า
ผู้หญิงสอง
ผู้หญิงน่ะสองคน
โดยเป็นสาม
มี มีครอบครัวเบิดระบบผู้หญิงสองคนน่ะ
เขามันบอก
อ่า
ยังผู้หนึ่งน้องลา
และ โอ
อยู่เพิ่นอยู่ไสจ้ะ
้
อยู่ไทย
อ่
ไปเฮ็ดงานนะทุกข์ยากนี่แห
อยู่ไทย
า
ละ
เอ่
อืมอืม
ไป บ่มีเงินมีคำแล้วก็เพิ่นก็ไป
อ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
แบบนั้นแหละ
เนาะ
นี่แหละก็ย้อนความทุกข์ความยาก จึงได้หอบ
แล้วก็เฮือนชานก็
พันข้ามไทย
คือเพิ่นว่าแหละอยู่ไปแบบนี้แหละล่มไปก็พัดไปหมดเฮือนประแทบนะทุกอย่าง
อืม อื ม อืม
เอ่อ
เออเนาะสวยเลย อืมเอามานั่งคุยกันดีๆมาจากคุยกันยากสักหน่อยใช่ไหมนี่
เออนั่งนั่งถามมึงรายละเอียดมึงจะเจียงดูห่านลุง เออเฮ็ดได้ฉันเพิ่นมาย่างมาแต่เก่งคลิปผู้
เนาะ มากี่กึมา
อืมไปล่ะไป
เอ้ย มา คุยอยู่ร่วมกันเนี่ยเนาะ
ถามมึงเป็นอะไร
เออ เนาะ
มาก่อนได้ใจ
อืม
พอมาช้าได้
เออมาก่อนได้ใจ เออ
มีแจ้งอยู่บ่ล่ะล่ะ
เสียงบ่
เออได้อยู่บ่
ได้เนาะอืม อยู่กัน สองคนเต ตอนนี้เนาะในขณะนี้เนาะ
โดยโดย โดย
น้องน้องไปไทยสองคน
เอื้อยเอื้อยกับน้อง
เอื้อยเอื้อยกับน้อง
นี่น้องลายังบ่ทันเอาผัวนะ
อ๋อเจ้ามีเอื้อยแล้วก็มีเจ้า
โดย
แล้วก็มามีน้องละ
โดย
อืม แล้วก็อยู่กับแม่
โดยอยู่กับแม่แม่ก็เฒ่าแล้ว
อืม จักปีอายุละ
อายุแล้วบ่เฮาก็บ่ฮู้แหล้ว
อืมคือว่าอายุเจ้าของก็ยัง
ใช่อีแม่นี่แหละ
เออ
เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
เลยเลย เป็นจังไดเนาะบ้านนี้เนี่ย
ถ้าอายไปเบิ่งไปสัมภาษณ์เบิ่งหั้นนะเรือนน้อง
อืม
ทุกข์ยาก
แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ในบ้าน
บ่ได้มีเวียกมีงานเฮ็ดบ่
บ่ บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปหารับจ้างกับหยังบ่
ไปอยู่เกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ได้ไปไส
อืม อืมอาชีพอาชีพแบบว่าประจำวันนี่เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดหยังแหน่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดย
อืม เออ ไร่นาอ่าแล้วเวลาเฮ็ดนาแหละบ่มีรถบ่มีหยังแล้วเฮ็ดจั่งใดซะ
แล้วก็ไปรับจ้างแล้วก็จ้างเขาให้เขาไถนาให้
ไปรับจ้างมาได้เงินมาก็มาจ้างคนไถนาให้ต่อ
โดยโดย
แล้วก็ดำ
โดย
อืม
ไถแล้วก็คาดแล้วก็ดำเลยนั่นนะ
ปีหนึ่ง ซาวสอบติ
โดย
นาเจ็ดไร่
โดย
นาติดบ้านบ่คือได้ข้าวหลาย
นาตีนบาท
อืมแต่ว่าพื้นที่บ่หลายเนาะ
โดยโดย
ถือว่าข้าวงามอยู่พี่น้องแต่ว่าเจ็ดไร่ไร่กว่านาคืออีกเด้เนาะคือเนาะ นาคือที่ได้เจ็ดสอบ เอ้ยห้า
เจ็ดชาม
ห้าสอบเนาะ
No.
แม่น
นานั่นก็นามูลพ่อแม่พ่อแม่เฒ่าครับแล้วบัดนี้เอื้อยน้องปันให้
อืม
ปันให้แม่ บ่คมกินคมอยู่นี่แหละ
และ ที่ฮู้ว่า ลุงหนวดมานี่นี่ เจ้ามาเอาเมียอยู่พี่บ่
โดย
เอาเมียอยู่บ้านนี้เลย
โดยโดย
อืมเฮือนหลังได้เมียเฮือนเมียหลังได้นะ
นี่นี่นี่ตัวกระกระเบื้องสีเขียวๆฮะ
ฮะ
เพื่อสีฟ้าลุงเพื่อสี
นี่เฮือนที่พัก
เออ
ฟ้าลุง
ใช่ปะ
บุญ เด้นี่
นี่ได้ในฟาน
ตอนนี้ลุง
โอ้นี่บ่
แมน
อืม
เออ อันนี้คือเฮือนเมียเนาะ
โดย
อืม แต่ว่าเฮือน
เฮือนแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
เฮือนเจ้าเองอยู่บ้านแก้งจิ๊บติ
โดย
แก้งจิ๊บนี่เฮาเฮาเคยเคยผ่านบ่
โดยที่ครับ
เขาผ่านไปไสว่าตอนนั้น
ทางอยู่ช่องหน้านี่
ไปบ้านบ่ ไกล
โอ้โอ
บ้านเฮือนน้อก อยู่แคมนาเป็นเฮือนพ่อเฒ่านี่แหละ
อืม เฮือนหลังใหญ่บ่ทำบ่อันเฮือนน้องพรนี่เฮือนหลังน่ะ
ทางใด
หลังน้อยๆน่ะ ใหญ่กว่านี้บ่หรือว่าส่ำนั้น
ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงถ้าว่าเฮือนประแทบ
อืม
เสามันไปหมดแล้วนะ ดอกมันแล้วจากเมื่อได้จีลมมันแล้ว
อืมใหญ่ใหญ่ก็เป็นเฮือนโบราณเนาะ
โดยเฮือนโบราณ
อืมเป็นเฮือนโบราณเฮือนเก่าแก่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
แต่มาขอความช่วยเหลือเนาะ
โดยโดย
อืม เออเนาะบัดนี้ก็มีโอกาสเวลาก็สิเข้าไป
โดยโทรศัพท์ก็บ่มีไปจังก็บ่มี
เนาะ ฮะ เฮ็ดได้ใช่บัดนี้สิไปติดต่อกันได้
บ่มีโทรศัพท์โทรศัพท์หยัง
รู้จักอยู่หรอกถามกับเจ้าถามกับเจ้า
ถ้าเราจะเข้าไปหาแล้ว ฮะ ถามได้ใด
ถามคนในบ้านฮะบางไป
ถ้า ถ้าจะเข้าไปหานี่ถามต้องถามหาแบบใดหม้องที่เป็นหลักๆเลยน่ะ
ว่าเฮือน
ต้องถามสื่ออ้ายเพิ่น
ถามถ้าชื่อเจ้าเนี่ยคนฮู้เลย
โดย
ชื่อหยังว่าเมื่อกี้ลืมน่ะ
ใบ
ใบ
โดย
ใบซาวเนาะ
โดย
เออ <laughs>
ใบน้อยว่าสิ
เออ ใบน้อยบ่
โดย
กับใบซาวบ่แม่น
ใบใหญ่ก็มีหลายใบเด้
โอ้ใบน้อย
โดย
เขาบอกว่าใบน้อยนี่ฮู้เลย
พูดเลย
อืม เก่งจิตย่างมาติ
โดย
ลุงหนวดก็คิดว่า เป็นทั้งอัน เป็นทั้งอันนักเคยของ กึผู้ใด เมื่อกี้เนี่ยบ่ได้ฮู้แล้วว่าเป็น ว่าอัน <laughs> ทั้งอัน เป็นพี่น้องมาขอความช่วยเหลือพี่น้องเว้ยเนาะ แต่ว่าจุดประสงค์อยากให้ซอยหลักๆนี่ส่วนใดอ่ะ ส่วนแบบ
ซอยที่ให้พออยู่พอกินนี่แหละ
ช่วย ช่วยพออยู่พอกิน
โดย
ข้าวน้ำจำปานี่บ่
โดยแบบเฮือนซ่านนี่แหละ แบบ
อื
ที่มันไปมันแล้วประสอกประแสบมันนะ
ม อืมอืม
แบบนี้นะถ้าว่าซอยได้นะ
โดยก็ ส่วนตัวลุงหนวดเองก็ช่วยบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าส่วนตัวลุงหนวดก็มีแต่ ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นจะ เห็นดีเห็นชอบนำที่เพิ่นอยากชดจากซอย
โดย โดย
นะเพราะว่าลุงหนวดก็เป็นแค่สะพานบุญ
โดย
ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่น ได้เบิ่งในการถ่ายทำว่าถ่ายทำลงไปแล้วเนาะบุคคลคนนี้ ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วแหละว่าถูกต้องต้องตาต้องใจเพิ่นเนาะว่า อ่าน่าเอ็นดูผู้น่าสงสาร อ่า ขยันขันแข็งเนาะแต่แต่ว่าดุมันแล้วเฮ็ดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังบ่มีอยู่มีกินเพิ่นก็ อ่า คอยตัดสินใจเบิ่งอีกเทื่อนึง
โดย
นะ ถามว่าทุกข์ยากปากหมอง เราก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเมื่อเราซ้ำเติม แต่ว่า ด้วยความขี้คร้านนี่ก็ ทุกข์ เพิ่นก็ เบิ่งซื่อ
โดย
เนื่องจากหยังเพราะว่าทุกข์บ่เฮ็ดบ่สร้าง นะ
โดย
เอ่อถ้าว่า ทุกข์ด้วยความที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วก็บ่ได้เมื่อยเฮ็ดเมื่อยสร้างเฮ็ดจังไดมันก็บ่มีบ่ขึ้นบ่มีบ่เกิดกับหมู่นั่นคือเพิ่นก็อีโตนสงสารคือกัน
โดย
นั่นเนื่องจากว่าถ้าว่า ทุกข์บ่มีอยู่บ่กินแต่นอนเว้นอยู่ก็ คือว่านะ
โดย
เนาะมันก็อีกเรื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะคือก็ถือว่า เอ่อทุกข์แบบบ่หาบ่สร้าง เพิ่นก็ คือแบบนั้นก็บ่แม่นต้องเว้าให้พี่น้องเนาะก็คือพี่น้องรู้เห็นเนี่ยพี่น้องผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งคือกันเนาะว่าการที่ทุกข์ทุกข์แบบใด เอ่อมันก็มีหลายรูปแบบ ถ้าว่าทุกข์แล้วบ่เฮ็ดบ่สร้าง มีแต่เฮ็ดอยู่เนาะ อ่าเวียกงานมีเฮ็ดแต่ว่าบ่เฮ็ดบ่สร้างมีแต่เอาแต่นอนเว้นลิ้นเที่ยวเฮฮะไปวันๆนี่ก็ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ บ่อยาก สนับสนุนปานใดนะก็รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ คนทุกคนแหละพี่น้องเนาะก็ มักคนขยันคนดุมันพี่น้องเฮ็ดแล้วก็มันบ่ร่ำบ่รวยบ่มีอยู่มีกิน เพิ่นก็อยากสนับสนุนอยากส่งเสริมเพื่อว่าเพื่อว่าอยากให้มีอยู่มีกินต่อเนาะ ถ้าว่า สิส่งเสริม แม่นอยู่ว่าทุกข์ก็แต่ว่าทุกข์โดยที่แบบว่าบ่เฮ็ดบ่สร้างเนาะเฮ็ดไปแล้วก็ยังนอนอยู่คือเก่ามันก็ ผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นช่วยมาเพิ่นก็ เอ่อ
ไปตามนะเวีย
บ่ปลื้มปานใดหั้นนะแบบว่ามันบ่มีกำลังใจอยากช่วยเนาะ ส่วนนี้ก็อีกส่วนหนึ่งเด้อ
โดย
อืมมันก็มีเหมือนว่าที่ว่าเออทุกข์แล้วได้โลดช่วยโลดบ่แม่นเดะ
โดย
เนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งพิจารณากันพี่น้องเนาะยกตัวอย่างคือน้องพรเพิ่นเนาะก็ เป็นหยังผู้ใหญ่เพิ่นจั่งให้ได้ทุกอย่างเนื่องจากว่าคือน้องเพิ่นน่ะ หนึ่งมาก็ ทุกข์ทุกข์จากใจ ทุกข์อีหลีทุกข์อีหลอทุกข์โคตรทุกข์น่ะอ่าสองมาก็คือน้องเพิ่น ทุกข์แต่ว่าบ่ได้อยู่ซื่อๆบ่ได้นิ่งนอนนอใจ ทุกข์แต่ว่าเฮ็ดสร้างแต่มันบ่ขึ้นบ่เกิดมันบ่ได้บ่มีหั้นนะเพิ่นก็เลยสงดูสงสาร
โดย
หั้นนะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่แล้วแหละแต่มันบ่ได้คือเขาคนอื่นเขาหั้นนะอันนี้เพิ่นก็ผลักดันเนาะถ้าว่า ทุกข์ก็ ไปนำใดบ่นอนอยู่เวียกมีเฮ็ดเวียกมีสร้าง บ่นอน คุรุอยู่ซั่นเพิ่นก็บ่อยากนั่นปานใดเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ส่วนส่วนเจ้าก็ นี่เฮาก็ยังบ่เห็นคือกันเนาะว่า มันเป็นแบบใดพี่น้องเนาะเฮาก็ยังบ่ได้ตัดสินโดนตัดสินใจว่าเพิ่น เพิ่นดุเพิ่นว่าเพิ่นขี้คร้านหรือแบบใดตัวนี้เฮาก็ถ้าเบิ่งตัวจริงกันอีกทีหนึงพี่น้องเนาะเพราะว่า อันนี้เพิ่นมาขอความช่วยเหลืออยู่ทางบ้านเทิมใหญ่เนาะอยู่เฮือนน้องพรพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังบ่ได้เห็นเฮือนเห็นชานเพิ่นคือกันว่า อ่าจะครอบครัวเพิ่นอยู่แบบใดกินแบบใดส่วนนี้ก็ ยัง บ่รู้จักคือกันเนาะว่าเราก็ต้อง ถ้ามีโอกาสก็ ไปเบิ่ง ให้เห็นกับตาพี่น้องนะว่า อ่า กับสิ่งที่อ้ายเพิ่น อ่าขออนุญาตน้องก็ได้กันเนาะพี่น้องเนาะอันน้องเพิ่นเว้ามานี่ มันตรงประเด็นบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าหรือว่า ขอความช่วยเหลือ โดยที่ว่าเห็นว่าเห็นคนอื่นเห็นคนอื่นได้แต่แต่ว่าจะขอโลดบ่หรือว่าแบบใดเนาะมันก็ตัวนี้ก็ถ้าเบิ่งตัวจริงกันเด้อ
โดย
เอ่อ ตัวนี้ก็อีกทีหนึ่งพิจารณาถ้าถ้าว่าจังใดก็ ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะให้คำตอบดอก
โดย โดย
เนาะ
โดย
อืมเพราะว่าเฮาลุงหนวดก็ช่วยหยังบ่ได้คือกันเพราะว่า
โดย
เป็นแค่สะพานบุญเป็นทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่แม่นเงิน
โดย
จากทง อ่าลุงหนวดเพราะว่าลุงหนวดก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำกันกับเจ้านั่นแหละ
โดย
เนาะถ้าว่าลุงหนวดอยู่เฉยๆลุงหนวดก็บ่มีเงินมีน้ำใช้กันนั่นแหละ <laughs> เนาะ ก็มีแต่ สู้ๆแล้วก่อนเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าข้าวน้ำจำปานี่ปีนี้ได้สะสอบ
โดย
ยังบ่ทันได้เบิดแต่ว่า
ยังบ่ทันหมดปีนี้
เออ
ข้าวปีนี้ฮะ แต่กะข้าวแต่ก่อนน่ะหมดแล้ว
อืมอืมอืมเอ้ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
โดย
เช้าปีนี่เอ้ยบ่แม่นเช้าปีขออภัยเช้าสอบนี่กินได้กินได้จักเดือนนะ
แล้วนะ
แล้วนะ
โดย
ว่าครอบครัวบ่ใหญ่เนาะ
โดย
อืม อ่าหลักๆเลยซุมื้อนี่ ปัจจุบันตอนนี้นี่ มีเวียกเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดแบบว่าตัดพื้นเผาถ่านคือคนอื่นเขาบ่หรือว่าแบบใด
บ่ได้เฮ็ดและบ่มีไปซัง
บ่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
โดย โดย
อืมว่า
รถไถก็บ่มีอิหยังก็บ่มีนะ
อืม อาศัยแต่ว่ารับจ้างเกี่ยวข้าว
โดย
พอเกี่ยวข้าวจบแล้วก็
อยู่
อยู่บ่มีแนวเฮ็ด
โดย บ่มีแนวเฮ็ด
อืม หากว่าหัวไร่นี่คือเขาบ่มี
บ่มี
มีแต่ไร่นาเจ็ดไร่
โดย
อืม
ถ้าว่าปลูกมันก็บ่มีดิน
อืม ปลูกมันก็บ่มีดินหนักแต่ว่าไปรับจ้างรับหยังอยู่บ่ไปขวัด
โดย ไปรับจ้าง
จ้างขวัดมันขวัดหยังนะเพิ่นให้มื้อเท่าใด
โดย มื้อบางทีก็ห้าสิบ
อืม บางทีก็ห้าสิบติ
โดย
อีงตามมันน้อย
อิงตาม
มันหลายบ่หรือแบบใด
โดย
อืม เออเนาะ มาฮอดพี่พี่น้องไกลเติบเดะ <laughs> แต่ว่าเรือนนี่คือเรือนเมียเพิ่นอยู่นี่เนาะ
โดย
อืมมัน มาเอาสู่เมียพี่เอาเมียนี่ได้จักปีแล้ว
สองปีแล้ว
สองปี
โดย
อืมแต่งขอเรียบร้อย
แต่งเรียบร้อย
จักล้านน่ะ
หมื่นหนึ่งพุ่นแหละ
โอ้เอาคือได้เงินมาหมื่นหนึ่ง
ไปเมืองไทยเด้ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแต่งเมียนี่
อืม โอ้ ไปเฮ็ด หาเงินหาคำแต่งเมีย
โดยโดยทุกข์ยากนี่แหละ ไปหาเงิน
แต่ตอนนี้เราบ่คืออยากไปอีกบ่หรือว่าแบบใด
บ่ได้ไปหยังแหละ
อืมเมื่ออยู่นำพ่อนำแม่
โดย
ว่าง่าย แม่บ่มีคนอยู่นำแม่เนาะ
โดย
อืมก็เลยต้องแบบว่า
เมื่ออยู่นำแม่
อยู่นำแม่เพื่อเพื่อว่าหาแนวอยู่ได้กินให้เพิ่นเนาะ
โดย โดย โดยโดย
อืม
หาขุดปูขุดปลาแล้ว
อืม หาปูหาขุดกับปูกับเด้
โดย
เอื้อยเอื้อยนี่ อยู่ไทย
เอื้อยสร้างครอบครัวแล้วอยู่ไทย
อืม
เอาคนอีสาน
อืม ได้ผัวไทยเนาะ
โดย
มีครอบครัวเรียบร้อยแต่ว่าผู้น้องผู้น้องเงินน้องดานี่ยัง
ยัง
อายุจักปีแล้ว
เราก็บ่ฮู้แหล้วอายุเขา
แต่บ่ฮู้อีกเนาะ
โดย
อืมก็ที่ บ่ต่ำกว่ายี่สิบปลายเลยเนาะ
โดยโดย
อืมยังบ่มีครอบมีครัว
ยังบ่มี
อืม มีแต่เจ้ากับเอื้อยเนาะ
โดยโดย
อืม อืม แต่บัดนี้ออกจากนี่สิเมื่อเลยบ่นี่
โดยออกจากในเมืองเลยเมื่อบ้านเลยย่างเมื่อ
ย่างเมื่อบัดนี้
โดย
ย่างเมื่อแบบลัดๆเมื่อบ่หรือว่า
โดยลัดป่านี่แหละ
ย่างลัดป่าเมื่อ
โดย
บ่ย้านผีหลอกบ่
มีป่ามีดงเลย
บ่ย้านผีหลอก
ย่านก็ บ่ย่านปานใดเลย
แม่นบ่
โดย
บางเทื่อเมื่อผู้สาวปั๊มกลางป่าบ่ได้เดะ
<laughs>
เออ <laughs> เออเนาะ มีแต่เมื่อใดมีโอกาสเด้อ
โดยโดย
อ่าลุงหนวดสิ เข้าไปแวะ เยี่ยมเบิ่ง
โดย
เนาะเบิ่งเบิ่งตัวจริงกันพี่น้องเนาะเบิ่งว่าเป็นจั่งใดพี่น้องตัวเพราะว่าตอนนี้เราก็ยัง อ่าสิด่วนตัดสินใจว่าสิเป็นจั่งใดเราก็ยังบ่เว้าบ่ได้พี่น้องเนาะเราก็ยังบ่เห็นสภาพ แวดล้อมที่เพิ่นเรือนชานหม้องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาพี่น้องว่าจัก เป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย แกงจิบลุงหนวดก็ยังคิดบ่ออกสภาพบ่ออกอยู่เลย
ทางขึ้นดันคันวันม่อนนี่เด้ไปทาง ข้าวแล้วก็ข้าวบ้านละโปย ผ่านบ้านละโปยแล้วก็บ้านภูคาแล้วแหละ
อืมแต่ว่ากะแม่งกะแม่งว่าเคยเคยผ่านน่ะแต่นึกบ่ออกว่าจุดใดนะ เนาะ
จุดอยู่ตรงหน้าพี่
อืม
เฮือนน้องอยู่ตรงหน้า
ว่า
โดย
กูตันนะกูไม่
เออ <laughs> อืม คิดอยู่พี่น้องว่า แต่คิดบ่ออกว่ามันผ่านจุดใดหั้นนะ อืม อ่ะก็เนาะก็ซั่นแม้แต่ พังเบิ่ง เฮ็ด เอ่อ เวียกงานทางนี้ก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
จะเข้าเข้าไปเยี่ยมมึงเด้อ
โดย
มีโอกาสก็สิเข้าไปพุ่นน่ะเข้าไปต่อทั้งบ้านนาม่วงนาเมียงอีกนะ
โดย
เข้าไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยครับ จากจบจากภารกิจเฮือนแม่ตู้ก่อนเนาะว่า สิไปกันพี่น้องครับไปก็ไปหลายคนคือว่าได้สิไปผู้หนึ่งผู้เดียวก็ย้านกันได้หมดนะ
อืม
<laughs> ย้าน สืบบ่กระทุนเพิ่น เออแต่มีคือได้พาไป
ได้แต่ลูก
ได้บ่
เนาะ
อืม คือรู้จักกับเพิ่นอยู่แต่ว่า
คือจักอยู่ ทางแม่เพิ่นเคยเห็นอยู่บ่ทาง เมียทางอ้ายเพิ่นก็เคยจักกันอยู่
อืม ลูกลูกจะขวบนะจะปี
หกสอง หกหกเนี่ย
อืม
สองปีนี่แหละ
เออ
ยางเลยตอน
เหรอ ผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย
เออลูกสองปี
โดย
อืมเนาะไปมาลูกเจ้าของก็บ่ฮู้
วันสองควบเล่นสำนี่
อืมอืม
ว่าอันอันอันยองนกในเออ
ยาง เออยองก็ได้ก็ชำ
ประมาณ
อันช่อง
นานี่กะ
สองสอง
ไปเออ
เออสองปีนะ
สองปีปลาย
เออ
เออ
อืมผู้หญิงเนาะ
โดย แต่อันเตี้ยตอนแบบเรา
อืม
อืม เออ เนาะ ลุงหนวดมาก็บ่มีต้มขนมฝากเด้เพราะว่า
อืม
ลุงหนวดก็มามื้อนี้มาแบบโดๆเด้หนวดขาขมอดในช่วงนี้ พอลุงหนวดมารอบหนึงนะ มาถ่านี่เขาเจอบ่นี่นะ
เฮิงเติบแล้วว่าเอออย่ารออายมาแล้วเออให้อายสัมภาษณ์เบิ่งหน้า
อืม อืมอืมอืม อ่ะแต่เนาะเดี๋ยวจังได๋ก็ ให้ทั้งบ่ตูนเพิ่น เพิ่นเก็บการเก็บงานเพิ่นแล้วทั่วบ่ดีจังได๋ก็ พาเข้าไปเยี่ยมไปยามเด้อ
โดยโดยโดย
เออเนาะ อ่ะหน่วยขอจบคลิปคลิปไปเลยจ้ะพี่น้องเด้อการได้สาระคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ทั้ง ไอ้ใบน้อยเนาะ
โดยโดย
เออหรือว่าน้องใบน้อยพี่น้องเนาะก็ได้มา
โดย
ขอความช่วยเหลือกับทางทีมงานที่ว่าส่งหนวดให้พี่น้องเนาะมา ถึงที่เลยพี่น้องเนาะหนวดก็บ่คิดบ่ฝันกันว่าที่ เอ่อสิมีมาถึงฮอดที่พี่น้องเนาะก็ มีแต่สู้ๆเด้อ
โดยโดยโดย
เออมีแต่ สู้ไปแน่เนาะจังใดก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเลยเนาะ อ่ะพี่หน่วยขอจบคลิปพี่คลิปเด้อบัดนี้อยู่ดีแพ้ผู้ที่ผู้คนนะครับที่นี่ถ้าว่าลุงหนวดเว้าผู้ที่บ่ต้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้องหนวด ไปน้องพรกับ
โดย
ใบน้อยลำลายเด้อสบายด
โดยสบายด
สวัสีดี
ี